ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับอันนี้สิส่งไปต่างประเทศนะครับ น่าจะเป็นอเมริกานะครับ เป็นแคนเกรด A นะครับ ฟังเสียงเบิ่งครับ แต่ว่าการหัวเพิ่นก็หัวแบบดี กันกระแทกกันแตกอย่างดี คีย์ A minor เสียวเช็คเสียงซะก่อนก่อนสิส่งให้เพิ่นนะครับ ครับหลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ บักยางงามเต้าเหลี่ยมมาบๆครับทาสแลกอย่างดี นะครับคีย์ A minor นะครับ เนี่ย นะครับ กูก็หนาดีนะครับ ฟังเสียงครับ ได้การครับ ฟังทั้งไง A minor ทั้งไงครับ ผู้ใดสนใจแคนกับหมอแคนทิวลี่บ่ว่าสิเป็นเกรดฝึกหัดเกรดกลางเกรดมืออาชีพมีให้จำหน่าย ทุกคีย์ทุกเต้านะครับผม ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าเต้านี้นี่สิส่งไปทางอเมริกานะครับส่งต่างประเทศครับพี่น้อง ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรศัพท์สอบถามราคาก่อนก็ได้ 0954821169 0954821169 ครับเริ่มต้นที่ 1,600 บาทไปจนถึง 3,500 ไปจนถึง 5,000 6,000 ก็มีนะครับแล้วแต่เกรดแล้วแต่ขนาดของคีย์แคนสอบถามรายละเอียดทางเบอร์โทรที่ทิวลี่ได้เว้าไป เมื่อกี้นะครับหรือว่าทางหน้าจอโทรศัพท์นะครับตอนนี้นะครับหน้าจอมือถือของท่านตอนนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ